พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรวันแรกที่ 25 ตุลาคม 2560 พิธีบำเพ็ญพระราชกุศลออกพระเมรุสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท 26 ตุลาคม 2560 อัญเชิญพระบรมโกศโดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศไปยังพระเมรุมาตรถวายพระเพลิงพระบรมศพเป็นเหตุการณ์ที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยยาวนาน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยพระบรมวงศ์เสด็จขึ้นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงบำเพ็ญพระราชกุศลแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานสนมพลเรือนเปลื้องพระโกศทองใหญ่ถวายตาดคลุมพระลองอัญเชิญลงจากพระแท่นสุวรรณเบญจดลอัญเชิญพระลองขึ้นประดิษฐานบนเกยลาเมื่อประกอบพระบรมโกศแล้วเลื่อนขึ้นประดิษฐานบนพระยานามาสามลำคาญอัญเชิญออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูเทวาภิรมย์เชิญเสด็จและยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ 9:23 น.เจ้าพนักงานรัวกลับเป็นสัญญาณพราหมณ์ในพระราชสำนักที่ร่วมริ้วขบวนสยายผมถือเป็นการไว้ทุกข์เพื่อแสดงความเศร้าโศกอย่างถึงที่สุดสมเด็จพระวรรณรัตน์นั่งเสลี่ยงกลีบบัวอ่านพระอภิธรรมนำตามด้วยนาลีวันบริกรรมพระเวสส่งเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินตามพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชวงศ์นายกรัฐมนตรีเป็นริ้วขบวนที่หนึ่งแห่อัญเชิญพระบรมโกศตามราชประเพณี เมื่อริ้วขบวนยาตราถึงหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเลขาธิการพระราชวังขอพระราชทานพระราชานุญาตเชิญเสด็จและยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศอัญเชิญพระบรมโกศโดยพระมหาพิชัยราชรถไปยังพระเมรุมาตรท้องสนามหลวงเป็นริ้วขบวนที่สอง ทหารปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ถวายพระเกียรตินาทีละหนึ่งนัดกระทั่งพระบรมโกศอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระจิตกาธาน จากนั้นอัญเชิญพระบรมโกศประดิษฐานเหนือราชรถปืนใหญ่ยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศเป็นริ้วขบวนที่3สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ตามพระบรมโกศเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัตร3รอบแล้วอัญเชิญพระบรมโกศขึ้นประดิษฐานบนพระจิตกาธาน ระหว่างช่วงเวลานี้ประชาชนชาวไทยทั่วทุกภูมิภาคและในต่างประเทศทั่วโลกต่างแสดงกตัญญูตาสักการะถวายดอกไม้จันทน์ณพระเมรุมาตรจำลองและสถานที่จัดงานพร้อมๆกับการพระราชพิธีในส่วนกลางอย่างเนืองแน่นตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืน 18:35 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นพระเมรุมาตรทรงจุดธูปเทียนดอกไม้จันทน์ถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระราชาคณะพระบรมวงศ์พระประมุขพระราชวงศ์และผู้แทนรัฐบาลต่างประเทศประธานองคมนตรีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตผู้นำศาสนาขึ้นถวายพระเพลิงพระบรมศพ เวลา 22 นาฬิกาถวายพระเพลิงพระบรมศพจริงเป็นพระราชพิธีแห่งพระเกียรติยศที่ชาวไทยทั้งประเทศและทั่วโลกน้อมสักการะส่งเสด็จด้วยความจงรักภักดี 27 ตุลาคม 2560 พิธีเก็บพระบรมอัฐิสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับข้างพระจิตกาธานพร้อมด้วยพระบรมวงศ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระบรมอัฐิทรงเก็บพระบรมอัฐิประมวลลงในพระโกศทองคำลงยาประดับเพชร6พระโกศส่วนพระบรมราชสรีรังคารประมวลลงในพระผอบโลหะปิดทองพักไว้บนพระเมรุมาตร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิจากบุษบกแว่นฟ้าไปประดิษฐานในบุษบกพระที่นั่งราเชนทรยานอัญเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคารจากพระเมรุมาตรประดิษฐานในพระที่นั่งราเชนทรยานน้อยเชิญเสด็จและยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศเข้าพระบรมมหาราชวังเจ้าพนักงานอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิเข้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินตามอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิขึ้นประดิษฐานในบุษบกแว่นฟ้าเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดล 29 ตุลาคม 2560 เจ้าพนักงานอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรจากพระแท่นสุวรรณเบญจดลไปยังเกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินตามอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิประดิษฐานในบุษบกพระที่นั่งราเชนทรยานเชิญเสด็จและยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่ 5 ไปพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิประดิษฐานในพระวิมาน เวลา 17:30 น.บรรจุพระบรมราชสรีรังคารสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งทรงอัญเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรยาตราในขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่ 6 ด้วยกองเกียรติยศทหารม้ารักษาพระองค์มีพันโทหญิงพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงม้านำบรรจุพระบรมราชสรีรังคารณฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธอังครีรสในพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม รถยนต์พระที่นั่งอัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารด้วยกองเกียรติยศทหารม้ารักษาพระองค์อัญเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคารไปยังพระอุโบสถประดิษฐานณพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีห์วัดบวรนิเวศวิหารพระอารามหลวงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระผนวดและเสด็จมาจำพรรษาเมื่อพุทธศักราช 2499 ในการนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณหน่วยงานทุกแห่งและประชาชนคนไทยทั่วประเทศที่ร่วมจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติสูงสุด วันที่ 2 พฤศจิกายน 2560 เวลา 6:52 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดนิทรรศการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี พร้อมคณะรัฐมนตรี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เมื่อทอดพระเนตรแล้วได้พระราชทานแนวทางการดูแลรักษานิทรรศการให้คงอยู่ในสภาพสมบูรณ์งดงามตลอดเวลาการจัดแสดงเป็นพระมหากรุณาแก่รัฐบาลอย่างยิ่ง นิทรรศการเริ่มต้นณด้านหน้าประตูทางเข้าพระเมรุมาตรแสดงพระราชกรณียกิจสะท้อนศาสตร์พระราชาประมวลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสร้างแปลงนาสัญลักษณ์เลข 9 มีแก้มลิงรับน้ำกังหันน้ำชัยพัฒนาไร่นาสวนผสมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อาคารภายในบริเวณพระเมรุมาตรณพระที่นั่งทรงธรรมจัดเป็นที่แสดงนิทรรศการพระผู้ทรงเป็นนิรันดร์คือพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเริ่มพรรณนาตั้งแต่เสด็จพระราชสมภพตราบเสด็จสู่สวรรคาลัยในหัวข้อต่างๆ 5 ตอนคือเมื่อเสด็จอวตารรัชกาลที่ร่มเย็นเพ็ญพระราชธรรมนำพระราชไมตรีพระจักรีนิวัตฟ้าประมวลพระบรมฉายาลักษณ์และภาพอันทรงคุณค่าแต่ละด้านมาเผยแพร่ให้ความรู้อย่างตื่นตาตื่นใจณอาคารศาลาลูกขุน6หลังได้จัดนิทรรศการเล่าเรื่องการก่อสร้างพระเมรุมาตรและองค์ประกอบของงานพระราชพิธีทุกด้านเริ่มด้วยอาคารชื่อต่างๆคือ 1. สมมุติเทวพิมานกล่าวถึงการสร้างสถาปัตยกรรมพระเมรุมาตร 2. วิธานะสถาปกศาลาจากแบบขยายสู่การก่อสร้าง 3. ประติมากรรมสร้างสรรค์การปั้นเทวดาสัตว์หิมพานต์ 4. สวรรค์บรรจงวาดคือฉากบังเพลิงและภาพจิตรกรรมฝาผนังโครงการตามพระราชดำริ 5. ยาตรากฤษฎาทานว่าด้วยการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถราชยานพระยานามาศ 6. ตรการวิจิตรศิลปกรรมคืองานประณีตศิลป์ในพระราชพิธีประกอบด้วยการสร้างพระโกศไม้จันทร์พระโกศบรรจุพระบรมอัฐิเครื่องสดและสังเค็ด มีอาคารนิทรรศการพิเศษที่จัดเพื่ออำนวยความรู้แก่ผู้พิการทางสายตาและการรับฟัง ณ อาคารทัพเกษตร เรียกชื่อว่านำสัมผัสพระสุเมรุ โดยย่อส่วนต่างๆของพระเมรุมาตรแบบภาพนูนต่ำให้สัมผัสรับรู้สำหรับผู้พิการทางสายตา ส่วนผู้พิการทางการรับฟังจะมีจิตอาสานำชมด้วยภาษามือ รอบพระเมรุมาตรมีการจัดประโคมดนตรี และวันเสาร์ถึงอาทิตย์ ระหว่างเวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีมีการแสดงโขนหน้าพระที่นั่งทรงธรรม นิทรรศการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรได้จัดเอกสารแผ่นพับและภาพประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระราชพิธีแจกจ่ายเป็นที่ระลึกแก่ผู้เข้าชมล้วนอำนวยประโยชน์ที่ให้ทั้งความรู้และเป็นสิ่งอนุสรณ์แห่งความทรงจำที่ผู้ได้รับไม่มีวันลืมเลือนได้ กล่าวได้ว่ารัฐบาลและประชาชนชาวไทยได้พร้อมเพรียงถวายราชสักการะพระผู้ทรงเป็นนิรันดร์อย่างสมพระเกียรติยศยิ่งใหญ่เป็นกตัญญูตาบูชาด้วยความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้ พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระมหากษัตริย์ผู้สถิตในหัวใจไทยนิรันดร์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรระหว่างวันที่ 25-29 ตุลาคม 2560 ยิ่งใหญ่เกรียงไกรด้วยพระเกียรติยศอันไพศาลที่ชาวไทยทั้งมวลน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมร่วมกันถวายด้วยความจงรักภักดี วันที่ 25 พฤศจิกายน 2560 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงพระกรุณาพระราชทานการ์ดรูปลายเส้นฝีพระหัตถ์ทรงขอพระราชฤทัยเหล่าบรรดาผู้ร่วมงานทุกฝ่ายทุกคณะตลอดจนจิตอาสาทั้งหลายที่ต่างทุ่มเทปฏิบัติงานให้สำเร็จสมบูรณ์สง่างามอย่างเต็มกำลัง กระทรวงวัฒนธรรมได้รับพระราชทานพระราชานุญาตจัดนิทรรศการงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรระหว่างวันที่ 2-30 พฤศจิกายน 2560 เริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวัน ผู้เข้าชมจะได้รับแจกเอกสารความรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติ สถาปัตยกรรมพระเมรุมาตร และเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ ซึ่งมีทั้งฉบับภาษาไทย อังกฤษ และจีน บริเวณที่จัดแสดงมหรสพสมโภชด้านเหนือท้องสนามหลวงตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกากำหนดแสดงโขน นาฏศิลป์ การแสดงพื้นบ้านและดนตรีสากลทุกวันเช่นกัน วันที่ 27 พฤศจิกายน 2560 กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม นำอุปรากรจีน หรืองิ้วชุดพิเศษ 2 คณะ จัดแสดงเฉลิมพระเกียรติ เรื่องทวยเทพเทิดไท้องค์ราชัน และเรื่องแผ่นดินของพ่อ ซึ่งมีผู้ร่วมแสดงทั้งสิ้นกว่า 200 คน นิทรรศการงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรคือพระราชอนุสรณ์ถึงพระผู้สถิตในใจไทยทั้งชาติ อีกทั้งคือแหล่งความรู้ทางวัฒนธรรมชาติไทย จึงมีผู้หลั่งไหลมาชมตลอดเวลา โดยตั้งแต่วันที่ 2-30 พฤศจิกายน 2560 มีผู้เข้าชมนิทรรศการทั้งสิ้น 2,575,772 คน นอกจากนั้นมีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายประเทศเข้ามาชมอย่างต่อเนื่อง ล้วนชื่นชมในวัฒนธรรมไทย และฝีมืองานช่างศิลปกรรมของชาติไทย ต่างยอมรับว่าชาวไทยเป็นชาติที่เจริญด้วยอารยะ และเคารพในพระอัจฉริยภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เช่นเดียวกับชาวไทยด้วย วันที่ 29 พฤศจิกายน 2560 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รัฐบาลขยายเวลาการเข้าชมพระเมรุมาตรและนิทรรศการ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ออกไปถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2560 เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชน เยาวชน ซึ่งอยู่ในท้องที่ห่างไกล ได้เดินทางมาทันตามเวลาอย่างทั่วถึง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ขยายเวลาการเข้าชมนิทรรศการ งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ออกไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2560ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอาหารของว่างและเครื่องดื่ม ให้คณะนักเรียนและประชาชน ผู้เข้าชมนิทรรศการด้วย 5 ธันวาคม 2560 เวลา 7 นาฬิกา ณ บริเวณพระลานพระราชวังดุสิต พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 901 รูป เพื่อถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ภายในงานมีคณะองคมนตรี คณะรัฐมนตรี ข้าราชการ และประชาชน ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับจังหวัดต่างๆ และอีกหลายประเทศทั่วโลก หลังจากนั้น หน่วยราชการและประชาชนในหลายจังหวัดได้ร่วมใจกันทำงานจิตอาสา เพื่อร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระผู้ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินตราบนิจนิรันดร์ เวลา 17:27 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จด้วย พระสงฆ์30 รูปเจริญพระพุทธมนต์ทรงทอดผ้าไตร ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก และถวายพระพรลา จากนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินกลับ ตลอด 44 วันนับตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2560 มีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาเข้าชมนิทรรศการพระเมรุมาตรอย่างต่อเนื่อง ในแต่ละวันมีเจ้าหน้าที่และจิตอาสากว่า 4,000 คน ร่วมปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือผู้เข้าชมนิทรรศการ เพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ตลอดทั้งวัน โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เน้นย้ำให้กระทรวงวัฒนธรรมดูแลประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้พิการ รวมทั้งชาวต่างชาติ ซึ่งมาจาก 80 ประเทศทั่วโลก โดยมีผู้เข้าชมนิทรรศการจำนวน 3,107,803 คน และเนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจการแสดงโขนหน้าพระที่นั่งทรงธรรม กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้มีมติให้เพิ่มการแสดงโขนเป็น 3 วัน ในวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ เวลา 19 นาฬิกาถึง 19:45 นาทีมอบหมายให้กรมศิลปากรดูแลการจัดแสดง